ท่านพรศักดิ์ศักดิ์ธานี
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพาท่านผู้ชมมาที่อาคารอเนกประสงค์หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหัวไทร อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับภาพที่ท่านเห็นในขณะนี้เป็นภาพของ อางานวันกุ้งสงขลานครศรีครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่ง ได้จัดให้มีการเสวนา ปัญหาการเลี้ยงกุ้งได้จัดให้มีการ ให้ความรู้ในส่วนของวิชาการของการเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงกุ้งอย่างไรที่ให้เกษตรกรผู้ประกอบอาชีพการเลี้ยงกุ้งไม่ขาดทุนนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดงานซึ่งมีชมรมคนเลี้ยงกุ้งมากันทั่วสารทิศนะครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ กำลังอยู่ในบรรยากาศของการเปิดงานวันแรกนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งกิจกรรมของงานมีมากมายทีเดียวเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันดูนะครับ
คุณชัยพัฒน์ ขึ้น ส่งผลให้ อุตสาหกรรมกุ้งไทยมีแนวโน้มที่ดีขึ้น
ครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับภาพที่ท่านเห็นบนเวทีในขณะนี้นะครับก็เป็นพิธีเปิดงานวันกุ้งสงขลานครศรีธรรมราชนะครับครั้งที่หนึ่งซึ่งมีท่าน
โดยการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ใช้เทคนิคสามสะอาด คือหนึ่ง กุ้งสะอาด สองน้ำสะอาด สาม
สจทรงไทยวิทย์วุฒิศักดิ์นะครับก็
บ่อสะอาด ถือเป็นการว่าถือเป็นการแก้ปัญหาที่ทำให้ผลผลิตกุ้งเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ได้ กล่าววัตถุประสงค์ของวันกุ้งสงขลานครศรีนะครับซึ่งวันนี้
ตลอดจนการอนุบาลการเพาะเลี้ยง และการจัดการระหว่างเลี้ยงีเพื่อลดปัญหาโรคต่างๆนอกจากนี้เทคนิคสามสะอาด
ก็ม คณะกรรมการชมรมกุ้งหลายฝ่ายหลายภาคส่วนนะครับที่ได้มาร่วม
ยังสามารถประยุกต์ใช้เลี้ยงกุ้งเพื่อป้องกันโรคและสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน
กิจกรรมของงานวันกุ้งสงขลาวันนี้นะครับทราบว่า วันนี้เป็นวันที่
ที่การเลี้ยงกุ้งต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
สำคัญสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับก็
ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตต่อพื้นที่ และยังสามารถนำมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรเพื่อสร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง
มีบุคคลสำคัญแล้วครับที่ มาในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็มี
และยั่งยืน
หลายๆท่านนะครับที่ได้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชมีความสำคัญของปัญหาเหล่านี้
ให้ความสนใจในการมา เลี้ยงกุ้งในวันนี้นะครับซึ่ง
ซึ่งต้องได้รับการแก้ไขและส่งเสริมความรู้เพื่อ
ทราบว่าวันนี้มีเมนูการ
พัฒนาศักยภาพของเกษตรกรผู้เลี้ยง
อาหารเมนูกุ้งมากมายทีเดียวนะครับซึ่งงานนี้ท่าน
ให้มีประสิทธิภาพและมีผลผลิต
พรชัยโชติวันหรือไข่นุ้ยคุยข่าวก็
ที่มีคุณภาพ ทั้งลดต้นทุนการผลิต
กำลังที่จะ
ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมากระทรวงปศุสัตว์จังหวัดได้ดำเนินการส่งเสริมแก้ไข
ทำการ ถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะครับหรือว่ารถ
ปัญหาด้านเศรษฐกิจภายในจังหวัดมาโดยตลอด
โอบีกำลังที่จะถ่ายทอดอยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
การดำเนินงานดังกล่าวได้สอดคล้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์พัฒนาของจังหวัด
ก็ถือว่ามี กิจกรรมมีบูธมีเต็นท์ต่างๆมากมายที่
ที่จะเพิ่มผลผลิต และเพิ่ม
เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวนี่คนนี้ดีเจชื่อดังนะครับคุณมนชัยเจสมานนะครับดีเจชื่อดังของคลื่นร้อยสามเมกะเฮิรตซ์นะครับท่านผู้ชมครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับคนนี้ก็ดีเจชื่อดังครับคุณชำนาญเสียงเข้มข้นนะครับพูดที่ไหนก็เสียงจะดังอยู่ที่นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าแต่ละบูธแต่ละซุ้มซึ่งมี สิ่งที่ดีๆที่เป็นสาระมากมายทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ Global Global Corporation นะครับซึ่ง ซุ้มนี้มีเน้นบริการและก็คุณภาพผลการเลี้ยงกุ้งนะครับก็มีผู้ที่เลี้ยงกุ้งให้ความสนใจมาเติมเต็มความรู้กันมากมายนะครับซุ้มนี้ซุ้มนี้นะครับ ชิดเชมชิดเชมเบสฟอร์ชิมนะครับยินดีให้บริการนะครับซึ่ง จะมี ผลิตภัณฑ์ที่แก้ปัญหาในการเลี้ยงกุ้งมากมายทีเดียวนะครับนี่เหมือนโซฟี่มาโซเลยยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยสุดยอดมากครับคนนี้เหมือนหวีอันอันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของซุ้มต่างๆนะครับเรา ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นในกิจกรรมของงานวันกุ้งในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับแล้วลูกได้มา
ครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับก็อยู่ในบรรยากาศของงานวันกุ้งสงขลานครศรีนะครับนี่คนนี้ก็มาด้วยครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้
ครับครับสวัสดีครับมันมีคนเยอะครับเยอะเยอะเยอะ
คนเยอะ
ครับน่าจะตามเป้าหมายตามเป้าหมาย
ตอนนี้กำลังลุ้นโนราอยู่ครับมาช้าเหลือเกิน
เอามามาแล้วครับมาแล้วเมื่อกี้มาแล้วอะไรฝั่งนู้นครับมาแล้วเมื่อกี้ครับมาแล้วครับ
มาแล้วนะหยุด โอเค โอเคครับ
อ่าโอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเมื่อสักครู่ก็เป็นพี่ตึ้งพี่ตึ้งนะครับอดีตรองนายกขนาบนาคนะครับท่านผู้ชมครับก็มี
ในการ
บรรยากาศที่
เพราะว่า
พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมงานวันกุ้งกันมากมายแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ถ่ายท่านผู้ชมได้เห็นเพื่อที่จะให้รู้ว่าพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรของเราและใกล้เคียงกำลังขับเคลื่อนกิจกรรมการเลี้ยงกุ้งอยู่ในขณะนี้นะครับทำอย่างไรให้คนเลี้ยงกุ้งได้อยู่ได้ทำอย่างไรให้คนเลี้ยงกุ้งได้มีกำไรเลี้ยงแล้วไม่ขาดทุน
สร้างสลากแก้วตอนนี้ที่ว่ามีปัญหาอยู่มาก
ที่มอบโล่เสร็จนะครับ ถึงจะเป็นการจับรางวัลนะครับใจเย็นๆนะครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นพิธีมอบโล่นะครับให้กับผู้ที่
เรามีลุ้นกันทุกคนนะครับ ลำดับถัดไปครับ
ค่ะลำดับถัดไปค่ะ
มีผลงานดีเด่นไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกุ้งเป็นการให้การสนับสนุน
ขอเรียนเชิญนายเรวัตด่านตันติสุภกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหัวไทรค่ะ
นะครับในส่วนของหลายๆฝ่ายนะครับเมื่อสักครู่ท่านนายกเดชาท่านนายกเดนะครับนายกเดนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกาะเพชรนะครับได้รับมอบไปแล้วนะครับ
ครับผม ลำดับถัดไปนะครับ
ท่านนายกเร
ดรสมจิตแย้มสุด
ท่านนายก
รองปลัดเทศบาลตำบลเกาะเพชรขอเรียนเชิญครับ
เรวัตด่านตติสุภกุลนะครับซึ่งก็ได้รับเกียรติให้ขึ้นไปรับโล่ เกียรติคุณด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นดรสมจิตยิ้มสุดนะครับดรสมจิตยิ้มสุด ซึ่งได้จบด็อกเตอร์มาใหม่ๆ นะครับใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับก็ได้รับเกียรติบัตรในครั้งนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดเลยครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนายกอบศักดิ์เกตเหมือน ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาประมงพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
ครับก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่พี่น้องที่เลี้ยงกุ้งทุกท่านเลยครับก็มาเติมเต็มความรู้เก็บเกี่ยวจากบูธต่างๆนะครับ
ครับผมลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัทมาริโอไบโอโปรดักต์จำกัด
ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศรอบเวทีนะครับซึ่ง
ขอเรียนเชิญตัวแทนครับ
มีผู้คนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับก็มากันมากมายนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอ
ก็ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศทั่วๆไปนะครับซึ่งวันนี้
เรียนเชิญ ตัวแทนจากบริษัทไนกี้ซุปโปรดักต์
พี่น้อง เครือข่ายของคนเลี้ยงกุ้งทุกๆท่านนะครับที่ได้ มาร่วม นะครับเสวนาปัญหากุ้งมารับทราบปัญหาการเลี้ยงกุ้งนะครับมาคุยแลกเปลี่ยนเติมเต็ม ความรู้กันในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ลำดับถัดไปนะครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับก็วันนี้งานใหญ่มากครับงานวันกุ้งสงขลานครศรีครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่ง
เรียนเชิญตัวแทน
เป็นงานใหญ่ที่ พี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งทุกท่านนะครับก็ได้มีโอกาสได้มาร่วม เสวนามารับทราบปัญหาของการเลี้ยงกุ้งทำอย่างไรให้พี่น้องที่เลี้ยงกุ้งได้อยู่รอดปลอดภัยได้อยู่ได้และก็มีกำไรไม่ขาดทุนนะครับก็ถือว่า
ครับผม ในลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท Intech Feed จำกัด
วันนี้หน่วยงานห้างร้านต่างๆนะครับที่จะมาให้ความรู้ในส่วนของการเลี้ยงกุ้งนะครับกุ้งไทยเลื่องลือทำปันพลือให้ทุกคนอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นงานมีสองวันวันนี้และก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับท่านชมเราคงจะได้เติมเต็มวิชาความรู้กันอย่างมากมายทีเดียวนะครับมีนักวิชาการมีหน่วยงานห้างร้านต่างๆนะครับที่ให้ความรู้ในการเลี้ยงกุ้งกุ้งมีปัญหาอย่างไรต้องใช้ ยาตัวไหนนะครับอาหารเสริมยังไงนะครับท่านชมครับก็ถือว่า ทุกคนนะครับมาด้วยความหวังมาด้วยความตั้งใจนะครับทราบว่าวันนี้มีเมนูอาหารกุ้งมากมายทีเดียวนะครับที่จะ มาเลี้ยงในส่วนของผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด
สี่แปดหนึ่งครั้งที่สองค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับซึ่งกำลังรอลุ้นการจับฉลากหางบัตร รางวัลอยู่นะครับซึ่งมีรางวัลใหญ่ๆมากมายทีเดียวนะครับจับเฉพาะผู้ที่เลี้ยงกุ้งแล้วก็ได้หางบัตรมานะครับท่านผู้ชมครับก็อยู่ในบรรยากาศที่กำลังลุ้นแล้วครับว่าจะ
สามศูนย์หก
โชคดีได้รับรางวัลอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับก็มีผู้คนที่มาร่วมกิจกรรมงานวันกุ้งสงขลานครศรีครั้งที่หนึ่งในวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเมษายน
หมายเลขสามศูนย์หกค่ะ สามศูนย์หกครั้งที่หนึ่งค่ะ
นะครับพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับท่านผู้ชมครับ
มีไหมครับรีบเลยนะครับสาม
แล้วก็นับตั้งแต่
ศูนย์
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็พบและชมกับการแสดงมโนราคาบเรือคาบครกนะครับ
สามศูนย์หก ครั้งที่สองค่ะ
ด่วนครับด่วนครับสามศูนย์หก
มีไหมคะ
หนึ่งนะครับ
มีไหมคะลูกกุ้งลำดับสุดท้ายสำหรับเอามีค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังลุ้นจับ
ค่ะเลยค่ะ
ฉลากอยู่นะครับจับ
ค่ะตอนนี้ครบแล้วนะคะขอให้ท่านประธานมอบแล้วก็ถ่ายรูป
รางวัล ที่หางบัตรคูปองอยู่ในขณะนี้นะครับก็
นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนลูกกุ้งนะคะ
มีรางวัลใหญ่ๆมากมายเลยครับท่านผู้ชมครับมีรางวัลใหญ่ๆมากมายทีเดียวนะครับ
จาก คนลำดับแรกนะคะจากบริษัทซี
หลายคนกำลังลุ้นใจจดใจจ่อว่าจะถูกรางวัลไหม
พีค่ะ และผู้โชคดี
คนนี้ถูกหรือเปล่ากำลังลุ้นอยู่ศูนย์เก้าศูนย์จะโดนจับหรือเปล่าก็ไม่รู้ขอให้ได้เรียกชื่อก็แล้วกันนะครับจะได้รางวัลไหนก็สุดแล้วแต่
ก็ต่อไปจาก
<laughs> นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศนะครับวันนี้ผู้ที่มา
กุ้งพัฒนาฟาร์มค่ะ
ร่วมกิจกรรมงานวันกุ้งสงขลานครศรีมากมายทีเดียว